เดี๋ยวผมเบิ่งรุ่นผมจะหาเขามาให้กิน ในความฝัน
อืม
ครับ
ครับ
บาดนี้ผมครับ เพิ่นก็เลย เขียนเลขให้ผมบาด
อืม
เขียนให้พ่อ
ครับเขียนเลขปั๊บเลขไม่ผมตกใจบ่ไงเลยบัด
อืม
ว่าสิตกใจมันตัวแดงสิ
ตัวแดงจึงครึ่ง
ธรรมดาผู้ใดผมฝันนี่มันจะเป็นตัวดำๆครับมันเขียนเป็นตัวแดงจริงๆเลย
นี่เป็นตัวแดงเลย โอ้
แดงจริงๆ
ผมไม่มีปากกา
ครับ
สวัสดี
แดงครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมอลำสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีพ่อล้ำนะครับผมหรือว่าอาจารย์ล้ำนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์ลำ
นะครับเป็นยังไงครับพ่องวดที่แล้ว โอ้เต็มๆเลยเนาะครับ
เต็มเต็มเลย
เตรียมได้ครับ
อืม เป็นจังไดก็พ่อเลขงวดเมื่อกี้นั่นพ่อได้เลขมาลักษณะใดนะ ย้อนหลังให้ FC ฟังในบางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน
ย้อนหลังไป แนวมันก็จำบ่ค่อยได้เลยครับ
อืม
ที่จำได้ก็คือ
ฝัน
มันก็พันอยู่
ฝันว่าปูมาโบกปูคำมาโบกเลข
ครับ
961
961ตัวเดียว
961
แต่ว่าผมก็พัน
อืม
วันงวดนี้ผมก็ได้ไปเที่ยวเขาอยู่
ครับ
อืม
ไปต่อหัวเลยครับ
อืม
เที่ยวเขา
อืม
เที่ยวขึ้นเขาเลย
อืม
เขา ย่ำแรงมาก ประมาณเขาก็คนที่แจ้ง
ครับ
มาหาเขาว่าพอสิ
อืม
แล้วพอสิบอกนี่
งวดหันเป็นเลขฝันเนาะ
ครับมันเลย บ้า มันจะพูดเขาบอกเลยแค่ที่มันบอกจะเชื่อ
อืม
บอกแต่ว่าที่คนจะเงินคือก็ถามผมเพิ่นเนี่ย
ครับผม
ว่ามาได้ใส่หลายก็มาเที่ยวของเที่ยวหลาย
อืม
ก็บอกว่ามาจากคนเหนือมาอยู่บ้านแถวนี้
ครับ
มาตะวันครับ
อืมไปเกี่ยวเขา
ก็เลยว่าโอ้ยพ่อใหญ่บ่ได้กินของกินน้ำจะเที่ยว
ก็ อืม
ครับ
เขาหาน้ำไม่พ่อใหญ่กินเรื่องนะ
ครับ
ไม่เขียนเลขผมแดงจะคือ
อืม
เนี่ยคือ มาเขียน174นะ
อืม
บานนี้สองตัวกับ32เรากัน
สอง
ครับบัดผมมาเบิ่งแล้วมัน เนี่ยผมผิดดับนะ มันเป็นดับที่ผมก็เลยสิบอก24
อืม
แต่ว่าเลขผมมัน174
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นเขียนให้
ครับผม
แต่คันเราไปไว้กลางมันสิดับนะ ได้สวยเลยว่า
อืม
คัน27มันก็ดับ บานได้สวยแล้วก็เลยบอกแล้วว่า24
ครับผม อืม
แต่ว่า3ตัวบ่ดับ
ครับผม
บอกมีแต่เท่านั้น
อืม
มาก็บ่ได้หาเขาหาน้ำไปกิน เพิ่นว่ามีคนว่าให้เฮ็ดผู้เดียวครับ
อืม ครับผม
ครับ
ความฝันฝันโดนเถิดอยู่ ผมย่านผมลงบาดนี้ผมตื่นขึ้นมาผมก็เขียน
อืม เขียนไว้เลย
เขียนไว้เลยแดงคือนะคะเนาะ
ครับผมก็บ่เคยเห็นผู้เฒ่าให้เลข
อืม
เป็นแบบนี้ธรรมดามันเขียนให้นี่เป็นเดียวว่าให้แดงจริงๆผมก็เห็น
ค่ะ
อืม
174เลยครับ 32นี่แหละครับ
อื ม
ผมบอกตรงๆเลยนะผมไม่เคยฝันแบบนี้
อืม
ผมก็ว่าเขาเลยแหละว่า
เป็น
ค่ะ
ครับ
ตัวเป็น
เขียนเลยเพียงครับ
ย้อนหลังมานี่ของพ่อจักงวดแล้วครับนี่ FC เพิ่นจะได้รู้ข้อมูล
มันก็หลายงวดแล้วไปจังได
เป็นงวดที่ เป็นงวดที่สามเลยเนาะครับงวดนี้ตามที่
มันนี้เป็นหมวดที่สาม
เอางวดที่สามนี่แหละ
งวดที่สามนะครับ
งวดที่สามโอ้
งวดนั่นก็ มัน221เนาะ
ครับผม
สามตัวเลยตัว
งวดว่าหัน
สามตัวกับ
มัน
38งวดที่ผ่านมาเนาะ วันนี้มันก็ได้
61
61
สองตัวล่างเต็มๆเลย
ครับนี่แหละเพิ่นเขียนให้ผมสิ
ครับผม
เป็นตรงสิ
อืม
ผู้เฒ่าเขียน
อืม
ตัวเลขแดงจึงครึ่งได้บอกครับพ่อ
ครับตัวแดงจริงๆเลย
อืม
32
ครับผม
นี่แหละมีเท่านี้ครับผม
ฝัน
แต่ว่าผมนอนบ่หลับเลย
ฝันตั้งแต่วันไหนก็
ฝันมือบ่ทันเลขออกอะครับผมมือที่สองผมฝันเลย
ฝันเลย
แม่นแต่ฟันต่อหัว
อืม
อืม
ฝันต่องวด
บ่ทันเลขออกมื้อนี้มื้อคืนครับผมฝัน
ครับ
ครับ
แค่นี้บ่พ่อ
มีเท่านั้น
อืม
อ่ะ โชว์เลยนะคุณผู้ชม
ฝันแต่ผู้เฒ่าอยู่หน้าบอกพ่อ
ครับบอลผมไปเกี่ยวเขา
บอลหมองเกี่ยวเขา
อืม
มองเกี่ยวกับผู้เฒ่าอยู่หน้า
แล้วเพิ่นก็เขียนตัวเลขให้แดงจริงคืนนี้เนาะ
ครับบานนี้บานผมมาเชียงเมืองเมื่อคืนนี้
อันนี้เป็น เลข อ่า
ผมมาเชียงเมืองเมื่อคืนนี้ ที่หยังก็อยู่ในกรุงเทพนะ บอนเขาเจ้าออก นี่นะ มันที่มีอัน มีที่หยังมี
ครับ
อันนี้ขึ้นนะอนุสาวรีย์นะ
อืม
ผมว่าฝันเนี่ยมันขึ้น
ครับ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ่
ครับผม
ครับผมว่าฝันเห็นมันขึ้น ผมฝันว่า
ฝัน
ขนาด
ผมยก หินก้อนบางอย่างขึ้นทับมันตายเสียเดี๋ยว
อืม
ผมก็ว่ามันนี่ของเขา
ฝันว่าได้ไปเที่ยวนะว่ามาเที่ยวได้ไปเที่ยวกรุงเทพ
อืม
ครับผมมาเชียงมันขึ้น
อ๋อ
ฝันว่าไปบ่หันเลยบ่ไหน ไอ้สนามไอ้บ่ไหน นี่นะ
อืม
บ่อนเพิ่นออกเลขนี่นะที่หยังก่อน
ครับผม
ครับ
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ครับ
อนุสาวรีย์ที่
นั่นแหละ
อ๋อ
ว่าบอก
ผมฝันไปหันล่ะ
หมองสลากกินแบ่ง
ครับผม
ครับบ่อนมันสิมีขันกับยองมีอิหยังไอ้หยัง
รัฐบาลหมองเพิ่น
อืม
ที่ท่าน
เออมีพันมันสิมีหนังสือ
อืม
เขาเอิ้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อยู่หันล่ะ ครับนั่นน่ะนั่นน่ะไปหันล่ะ
ประชาธิปไตย
อืม
ครับ
ฝันมันขึ้น
หมองเขาออกเลข
ครับบัดนี้ผมก็เลย ไปย่อตัวไหนย่อขันเลย
ย่อผ่าน
พานพาน
ย่อพัน
เอาพัน
ไง
ครับผมไปยกขึ้นไปทับหัวเท่านึงตายแกแหละ
อืม
ว่า
ครับ
อืม
ผมว่าผมฝันดี
ฝัน
ฟันดีด้วยเนี่ย
เนี่ยผมเสียงขึ้น
เอาเลขต้นนี้ไปเสี่ยงหลักฝัน
เอาเลยตัวนี้เสียงขึ้น
แสดงว่า
เราไปกรุงเทพ
เลขอยู่แล้วเนาะ
ตายเลยครับ
ถ้าตายเลขอยู่เนาะ
ตายเลยตายข้านผมย่านจับมันแล่นว่าจัน
อืม
ไปยกพันเลยขึ้น
ครับ ครับ
ครับผม
ยกพันทั้งหนังสืออย่างถึงยกขึ้นมันรุดลงทับ
อืม
ทับเจ้าหัวเนี่ยลงตายแย่
ครับ
ผมเลยว่าเลขเขาผมเลย
อยู่แท้แน่นอนเลย
อยู่แท้แน่นอนครับ
อยู่
ตายเลข
เลขต้นนี้อยู่แทนเนาะก่อนเนาะ
ฝันเห็นอนุสาวรีย์
ค่ะ
มันไปยกขันขึ้นเลยว่า
เลข
เจ้าคนยางมาใส่
อืม
ครับ
ยกขึ้นเป็นรุดทับหัวเลย ผมก็ซ่องเบิ่งสิ
อืม
เลือดไหลบ่
ตายครับตายเนี่ยครับ
อืม
เลือดไหลบ่พอในความฝัน
ครับมันก็ ว่ามันหัวเปเลยเสีย
โอ้ย
อ๋อ
อยู่จริง
อยู่แล้วไงวันนี้อยู่แท้
ว่า ว่าสูงพร้อมนะคะเนาะมัน
ๆครับผม
ครับ
สูงเนาะ
ครับ
มันหนักนำเนาะ
แล้วมันหนักบอกมันหนักนะบ่ไหวมันหลุดใส่เลย
มันหนัก กระลุดมือ
ๆครับ
ผมก็ย่านจับแล้วว่าซั่น
ครับ
นอนบ่หลับเลยบัด
บ่
เมื่อเสียงมื้อคืน เรียกเขาจังว่า
ตำรวจจับได้บ่คะ
หมอมันย่านแต่ผมก็เลยนอนบ่หลับเลยผมเนี่ย
ไปตื่นไปก่อน
อืม
ตื่นขึ้นก็
เมียก่อน เมียก่อน
ย่านตำรวจจับแล่นแล้วก็ตื่นขึ้น
อืม
อาดหลาดเลย
ครับ
บ่นอนบ่หลับ
โอ้คือว่าฝัน
ครับ
นั่นแหละ
ดีเนาะ
ครับนะ ว่าฟันทอง
เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงอ๋อ
เอาเลขที่ผู้เฒ่าเขียนให้ไปเสียงไปเสียง
ครับนี่แหละครับเด็กคนนี้แหละ
ไปกับฝันเราไปกรุงเทพ
ผู้เฒ่าเพิ่นคุยด้วยไหมตอนที่ฝันนี่
ครับเพิ่นเว้าเพิ่นก็ถามว่ามาได้ไสหลายซั่นจังซี่
เบาเบาแนวเพิ่นเบาให้ฟังจะหน่อยเพิ่นว่าจะไหนนะ
ครับเพิ่นก็ว่ามาได้ไสหลาคือที่แต่ทุกข์ก็ยากคือได้มาเกี่ยวเขาอยู่นี่ แนวเพิ่นบอกให้ผมไปเกี่ยวเขาแบ่งกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
บ้านผมก็ว่าบ่ได้เฮ็ดนาผมก็เลยไปเกี่ยวให้เพิ่น เกี่ยวแล้วผมก็แบกพาน้ำเกี่ยวผู้เดียว
ครับ
ประมาณ2 ไร่เกี่ยวแล้วก็แบกเกี่ยวแล้วก็แบก หาข้าวหาน้ำพ่อใหญ่กินกันนะบ่นะ มาฝัน
ครับอ๋อ
ให้พ่อใหญ่กินได้ลาพ่อใหญ่หิวข้าวน้ำผมบ่ได้เอาให้จักเที่ยผมว่า แต่พ่อใหญ่จะให้เลขว่า
ครับผม
อืม
แล้วจะให้เลข
ก็เลยถามว่ามาแต่ไสล่ะลาผมก็บอกว่ามาแต่พุ่นล่ะมาเป็นลูกเขยเพิ่นอยู่บ้านแถวนี้บ้านพ่อวันน่ะผมว่า
อืม
อืม
ผมก็บอกลาอยู่ไสอยู่นี่ก็เว้ากันโดนเด้
โอ
กับผู้
้
อืม
เฒ่าพุ่นน่ะ
ครับ
เว้าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวผมเบิ่งรุ่นผมสิหาข้าวมาให้กิน ในความฝัน
อืม
ครับ
ครับ
บัดนี้ผมก็ เพิ่นก็เลย เขียนเลขให้ผมบัด
อืม
เขียนให้พ่อ
ครับเขียนเลขปั๊บเลขไม่ผมตกใจบ่ใหญ่เลยบัด
อืม
ว่าสิตกใจมันตัวแดงติ
อืม
ตัวแดงจึงครึ่ง
ธรรมดาผู้ใดผมฝันนี่มันสิเป็นตัวดำ
แดงจริงๆเนาะ
นี่เป็นตัวแดงเลย
ๆครับมันเขียนเป็นตัวแดงจริงๆเลย
เขียนตก
โอ้
แดงจริงๆเลย
ตัวนี้เลยเนาะ
ผมไม่มีปากกาแดงนะ
ครับตัวนี้เลย
อืม
นั่นล่ะ
เออเขียน
โอ้
แล้วพอถือมันตัวแดงจริงๆ
174แล้วก็ 32
ถืออีกรอบหนึ่งเนาะ
ผมก็บ่เคยเห็นจักเที่ย
ปก เป็นตัวแดงนะครับคุณผู้ชมโทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเนี่ย
ปกติจะเป็นตัวแดงนะครับ
บ้านนี้บ้านผมก็ว่าถ้าเพิ่นเขียนเลขให้แล้วบัด
แนวทางนะครับผม
ผมนอนบ่หลับเลยก็มาเขียนไว้เลย นี่
อืม
เขียนไว้แล้วเตียงเลย
ครับเสียงเลยเสียงกับเสียงหมดขึ้นนี่ล่ะ
อืม
อืม
ครับผม
ครับ
ผมก็บ่โดน
พอไปเสี่ยงกับ
มีตายแค่เดียวเลย
อืม
พอไปเสี่ยงกับ
ยกขึ้นมันบ่ไหวมันหนักแห้งนะ หลุดลงต่ำตายแค่เดียวเลยผมว่า
อืม อยู่แท้
นี่แหละอยู่ข้างในนะตายเลย
อยู่ไทยแน่นอนเนาะ
74แล้วก็32นะครับผม
เลขสวยมาครับ
เอาเลขมาเตียงแล้วฝันเราไปมองออกเลขอีกต่างหาก
74และ 3 กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจเอสด้วยนะครับเลขคลิปนี้นะครับไปตามให้ทุกงวดนะครับ
ครับนั่นแหละไปนั่นล่ะ ไปแล้วไปย่อ
งวดที่แล้วนะครับ
เท่านั้นน่ะย่อพัน
ค่ะ
อืม
เต็มเต็มงวดที่แล้วนะครับ
ผ่านพ่อบ่แม่น
เออย่อพัน
พอลำงวดที่แล้วปูขาวให้ เต็มเต็มนะครับ
ย่อพันน่ะ มันหนักแห้งก็เลยปล่อยลงหลุดมือมันทับหัว
961 961เต็มเต็มนะครับ
ตายเลย
อยู่
อืม
ครับ
นิ่ง
โอ้ผมก็ เรียนเลยพอดีเรียนมันตั้งแต่ยังผมเมียผมบ่หลับเลยบัด
ๆอืม
อืม
ไปทับเอาตายแย่แล้วเลยหัว โอ้ มันหนักแห้ง
เลขอยู่นะคะบัดนี้เลขอยู่เลย
ครับผมว่ามัน ตายเลยตายเลย
อืม
นี่ผมให้ซ้ำนี่ครับผมฝัน
ครับผม
สามโตเม็ดเดียว
พ่อ
ครับ
งานเนาะ
ครับผมเม็ดเดียว
พ่อมักบ่เลขตัวนี้ที่ในความคิดพ่อ
ผมมัก
มัก
อืม
บัดเมียว่าบอกผมเลยว่า กันแบบนี้เมียผมมักน้ำเดียวปกติ คันเอามาใส่นี่ มันสิดับ74คันเอาเลข2ใส่มันบ่ดับ บาดนี้คัน72มันบ่ดับเลย
อืม
บาดนี้ผมก็เลยเอา3ตัวเลย
มัน
174กับ32
ครับ
174กับ32เลขห้าโต
ครับ
ครับ
สองโตสามโตเนาะ
นี่แหละ คันเอา 2ตัวก็74ไปเลยนะ
ครับผม
ครับ
นี่นะครับ
แคปหน้าจอเนาะ
ชัดเจน
แคปชัดเจนนะครับ
แคปหน้าจอแล้วไปหาจับหาจองอย่าหลงอย่าลืมเนาะ
งวดนี้นะครับผมก็จะเป็นงวดที่
โค้ง โค้งสุดท้าย
ครับเพราะว่าเอา
ที่
มาอีก
แบบว่าเลข
สามเนาะ
ตอนนี้ต่องวดเนาะ
ออกแล้วฝันเลยนะ
ตอนนี้
ตัวนี้เป็น
ผม
ต่องวด
ฝัน
ว่ามันเข้าเลยล่ะเนี่ย
ต่องวดนะครับ
มันต่องวดมาเข่าเลยมักแม่นเลยแต่คน
มีโค้งสุดท้ายไหมพ่องวดนี้มีโค้งสุดท้ายไหมครับ
แต่ว่าผม ว่า ผมว่า สิ ว่านี่เหรอผมว่าฝันดีเขียนให้แดงจริงๆ
ฟันดี
เขียนให้แดงจริงๆแล้วก็เลขอยู่เพราะว่าฝันในคนตายเนาะ
เลขอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทับ
มันสิบ่ผมสิบ่มันฝันดี
ทับไว้ตาย
ทับไว้แล้วเลขนี้คือทับไปแล้ว
ไปเลยผมบ่เปลี่ยนแปลงนะเพราะมันเขียนให้มันแดงนะ
อืม
มันตัวแดง
นะครับแต่ทุกคนก็รอดูอาจจะมีโค้งสุดท้ายอาจจะเป็นเลขนี้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ
ครับเป็นเลขเก่าแหละมันคงที่ได้
<coughs> ครับ
เก่าแล้วเนาะ
แต่ว่าผมฝันยามใดเพิ่นเขียนให้ตัวดำนะ
อืม
อืม
บาดที่ไหนตัวแดง
ตัวแรงเลย
ตกใจเลยครับ
แล้วก็ฝันดี
ก็ชวนเมียไปหาเขากินเมียวันนี้ก็บ่ได้ไปอยู่
อืม
ฝันดีต่องวด
ครับ
ครับ
ฝันต่องวดมันมักแม่นเลยแต่คนสิหลง
ครับ ว่าจะเลขออกปั๊บแบบมือ
ต่อมันยาวเนาะมันโดน
รุ่นมากกว่าแขนเลย
อืม
ครับ
อืม
วันที่2นะครับ
อืม
ยามขึ้นฝันเลย
อืม
ครับ
สดๆร้อนๆนะครับ
สดๆนะครับอ่ะโอเคครับ
ถือว่าได้มาตามความฝันของคุณพ่อนะครับเนาะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กำลังใจทุกคนนะครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับมาให้ผังทุกคนครับ
พ่อครับไอ้ในพ่อนี่กับปู่ขาวย่าขาวนี่เพิ่นมีการสื่อสารกับพ่อบ่ของศาลปู่นี่
ครับ นี่แต่เป็นตัวก็
อืมมีแต่แม่เนาะ
แต่เนี่ยถามครับผม
ได้เสียเนาะ
เพราะว่าผมไม่ค่อยดีปานใด
คือก็ละสายนั่นนะพ่อ
ครับผม
ส่วนหลายของพ่อจะเป็นเลขฝัน
ครับมันเป็นเลขฝันผมเพิ่นมีแต่เพิ่นเอาอยู่นี่ครับพวกความผมกับฝัน
ขอเลขฝัน ครับผม
เขียนให้เม็ดเดียวเลย
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เขียนเป็นตัวเนี่ยเพิ่นบอก
อืม อืม
ว่าก่อนมันว่านี่เพิ่นเขียนให้ผมตกใจเลย
งวดก่อนเพิ่นบอกซื่อๆ
ครับบอกคือสิ
บ่ได้เขียนเป็นตัวให้
บ่ได้เขียน
ออกเป็นตัว
อืม
โอเป็นโต
เอา 61ค่ะ
ครับบาดนี้ยังที่ได้เขียนให้
อืม อันนี้เลขธูปผู้ใดจุดได้16ก่อน
ผมนี่แหล้ว
116 อีกอ๋อ
งวด
ผมจะจุดธูปให้เพิ่น ผมก็จุดได้611
อืม
หนึ่ง
116
116 พอเห็น
เออ 116มันไล่ทั้งมานะผมไล่ไตขึ้นไป
อืม ครับผม
เลขตรงเป๊ะ
นั่นแหละผมเลยจุด
ตรงอีกเป๊ะเลยเนาะ
อืม
แล้วมันถือกับดาบรถผมนะ
อ๋อ
อ๋อรถมอเตอร์ไซค์บ่พ่อเออ611
มันถือเดียวคือเดียวกัน มาก็บอกว่าเรียกเล่า
อืม
ครับผม
มันก็ออก162
ครับผม
นี่เท่าไรซื้อเลยเลขเล่าออก162
เดี๋ยวตัวงามเกินนะพ่อเนาะ
นะครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณคุณพ่อมาก
เดี๋ยวผมจะจุดธูปให้ดอกให้เมียผมขอนะ
แม่นนะครับ
ที่อันใด
พ่อล่ำคนฝันแม่นนะครับ
เจ้าไว้ เขียน
เมื่องวดก่อนนะครับฝันว่าปู่ขาวมาเขียนเลขให้
ฝัน ต่องวด
ฝันว่าปู่ขาวให้นะครับ
ฝันต่องวดทะเบียน แต่มันสิกันสิลืมอย่าหลงอย่าลืมเด้อให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
961 เต็มๆนะ961นะครับถ้าใครได้ดูคลิปน่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวตามให้ทุกงวดนะคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ
ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะวันนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอให้ที่มีการโชคมานำด้วย